แมวน้ำมาแล้ว
ออกมาแล้วนะครับแมวน้ำของเราทั้งสองตัวนะครับพร้อมกับพี่ผู้ฝึกสองท่านได้จาก ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะโชว์คำสั่งเดี๋ยวขอแนะนำแมวน้ำทั้งสองตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันก่อนนะครับ
แมวน้ำครับแมวน้ำ
ทั้งสองตัวนี้เป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับหรือ South African Fur Seal นะครับหรือ
แมวน้ำ
Cape Fur Seal นั่นเอง
แมวน้ำ
ซ้ายมือของท่านผู้ชมอยู่แท่นสีเหลืองครับตัวใหญ่ตัวนี้เป็นแมวน้ำเพศผู้นะครับอายุ 20 ปีแล้วเขาเป็นชื่อว่านะครับเขามีชื่อว่าติ๊กนะครับผมและพี่กูฝึกวิชาเว
ตบมือหน่อย
แหมจะพูดแอฟริกาใต้นะครับอธิบายไปแล้วอ่ะ
อ่ะเขาตบมือเสียงดังไหม
ทางด้านขวามือนะครับตัวนี้เล็กกว่าติ๊กนะครับแต่อายุเท่ากันนะครับ 20 ปีที่ตัวเล็กกว่าเพราะว่าเป็นเพศเมียนั่นเองนะครับตัวจะเล็กกว่าเพศผู้เขามีชื่อว่าโบนะครับผมและพี่กูฝึกวิชาชัย เอาละครับรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันไปแล้วครับติ๊กกับโบมีความสามารถอะไรจะมาโชว์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับทางด้านติ๊กขอโชว์ก่อนเลย พี่ครูฝึกนะครับมีอุปกรณ์เป็นลูกกอล์ฟสีส้มๆหนึ่งลูกโยนลงไปในน้ำมาดูว่าติ๊กดำน้ำไปเอาลูกกอล์ฟมาคืนได้ไหมมองที่จอก็ได้นะครับโดยธรรมชาติแล้วแมวน้ำดำน้ำได้ลึกเป็น100 เมตรเลยนะครับเพื่อไปหาอาหารในทะเล การหายใจได้นาน 6-8 นาทีด้วยนะครับแต่สระน้ำของเราลึก 4 เมตรครับติ๊กบอกว่าแค่นี้สบายมากแป๊บเดียวครับเป็นเงาดำๆกลับมาแล้วครับจะได้ลูกกอล์ฟกลับมาคืนมาด้วยไหมโอ้โห มาแล้วครับเห็นลูกกอล์ฟสีส้มๆไหมครับประคับประคองมาด้วยหนวดและจมูกของเขาเสร็จแล้วคืนที่พี่ครูฝึกครับเรียบร้อยครับลงมาเลย มาทางด้านน้องโบบ้างดีกว่าครับน้องโบขอโชว์เรื่องดวงตาของแมวน้ำถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีแมวน้ำดวงตาจะกลมโตนะครับแต่ว่าสายตาจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย
ไม่ต้อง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 
พี่ชาติชายไปหยิบลูกเทนนิสมา5 ลูกนะครับแล้วก็จะเอาตะกร้ามาวางไว้ด้านหน้าเดี๋ยวจะโยนลูกเทนนิสมาให้น้องโบรับนะครับทีละลูกให้น้องโบรับเสร็จแล้วเอาใส่ตะกร้าคืนด้วยเขาจะรับได้ทั้งหมดหรือเปล่าและจะใส่ตะกร้าได้หรือไม่ครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับลูกที่หนึ่งนี่ลงไปครับลูกที่สอง โอ้โหรับได้สบายมากลูกที่สามครับเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้โอ้โหลืมดูครับโอ้แต่ไม่เป็นไรตามไปเก็บมาช่วยกันทำมาหากินดีมากครับน้องโบแล้วก็ใส่ตะกร้า ลูกสุดท้าย ปึ๊บโอ้โหมีหลอกเล่นด้วยครับแหมแล้วก็เอาใส่ตะกร้าคืน แหมเอาซะพี่กูฝึกร้องจ้าดเลยครับหวาดเสียวก็รับไม่ได้แต่ลูกเทนนิสอย่างเดียวยังไม่ถือว่าสายตาดีนะครับเรายังมีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนั่นคือห่วงกลมๆจะโยนมาให้น้องโบรับเหมือนเดิมครับแต่ว่าคราวนี้เอาคล้องใส่คอตัวเองเขาจะมีประสาทสัมผัสที่แม่นยำขนาดไหนครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลยห่วงที่หนึ่งโอ้โหหมุนมายังรับได้ห่วงที่สองเลยไปอีกแล้วแต่ว่าใส่เองก็เป็นครับโอ้โหฉลาดมาก เหลืออีกสามห่วงน้องโบรับไม่ได้นะห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ครับ เอ้ย แหมผิดจังหวะไปนิดนึงครับไม่เป็นไรสุดท้ายเอาสวยๆแล้วกันน้องโบสุดท้ายนี่โอ้ อยู่ในคลองปุ๊บถ้าก้าวห่วงก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ที่จริงแล้วแมวน้ำในสายตาดีเยี่ยมนะครับแล้วก็มีประสาทสัมผัสที่ว่องไวด้วย มาทางด้านติ๊กบ้างดีกว่าครับให้น้องโบพักก่อนติ๊กบอกขอบ้างดีเหมือนกันห่วงของติ๊กทั้งใหญ่ๆแล้วก็เยอะๆด้วยครับนี่ แต่ไม่ได้ให้มารับห่วงนะครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับจะให้ติ๊กโชว์พฤติกรรมในการกระโดดโดยให้กระโดดลอดห่วงนั่นเอง แมวน้ำนะครับไม่สามารถกระโดดอยู่บนบกได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนระยางเป็นครีบหมดแล้วไม่มีข้อเข่าข้อเท้าจะมีตัวกระโดดเหมือนสัตว์ชนิดอื่นนะครับกระโดดได้เฉพาะอยู่ในน้ำมาดูว่าติ๊กครับน้ำหนัก140 กิโล เขาจะกระโดดขึ้นเหนือน้ำได้หรือเปล่าแล้วก็จะบังคับทิศทางให้ลอดเข้ากลางห่วงที่พี่ครูฝึกถืออยู่ได้หรือไม่ครับ เตรียมตัวให้ดีนะติ๊กพร้อมแล้ว1 2 3ลงน้ำไปแล้วครับยังไงครับติ๊กยังไงจะกระโดดลอดได้ไหม โอ้โหเวลากระโดดนี่แม่พลิ้วไหวดังสายลมครับ แมวน้ำนะครับมีความคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับเมื่ออยู่ในน้ำนะครับผมไวกว่าอยู่บนบกอีกนะครับห่วงเดียวอาจจะดูไม่ทันกันนะครับเพราะว่าบางท่านก็เพิ่งเดินขึ้นมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคราวนี้ก้าวห่วงเลยแล้วกันจะได้เห็นชัดๆครับถ้าจะชัดเกินไปภาพที่ครูฝึกตกน้ำไปเลยพร้อมแล้ว1 2 3 ก้าวห่วงครับติ๊กลงน้ำไปแล้วครับยังไงครับจะรอดหรือจะล่วง โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ขอบคุณครับน้องโบ มีบางท่านบอกอีกแล้วครับว่าถ่ายรูปไม่ทันเลยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะถ่ายรูปไปให้เพื่อนดูไม่เป็นไรครับคราวนี้เตรียมโฟกัสไปที่ห่วงที่ครูฝึกได้เลยแถมให้ครับยังไงก็โชว์รอบสุดท้ายแล้วถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ครั้งที่2ของก้าวห่วงครับเราได้หรือเปล่า ไม่มีปัญหานะครับตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็